สวัสดีครับ แล้วเราก็จะมาทำการทดสอบความเร็วระหว่างเครื่องด้านซ้ายนะครับเป็น เอ ไอ เอส สามจี ใหม่นะครับ แล้วด้านขวาคือ ดีแทค นะครับ ทั้งคู่เป็น H นะครับ อันนี้ด้านซ้ายคือ เอ ไอ เอส นะครับ แล้วด้านขวาเป็น ดีแทค เป็น H เช่นเดียวกันนะครับอ่ะสลับกันไประหว่าง H กับ H บวกนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันครับว่า ตัวไหนจะทำการโหลดวิดีโอขึ้นมาเล่นได้เร็วก่อนกันนะครับผม เราจะเลือกวิดีโอตัวนี้นะครับผม ทีมงานนะครับนับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ ตรงส่วนประกอบอื่นๆด้านล่างเนี่ยนะครับ ทางด้านขวา ดีแทค มาเร็วกว่าครับ เรามาลองดูวิดีโออ่ะวิดีโอตรงนี้ Warner Brothers ด้านซ้ายครับ เอ ไอ เอส สามจี ใหม่มาก่อนนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วย ดีแทค นะครับ ไม่แน่ใจเป็น เอช ดี ป่ะ เราจะดูยังไงครับว่าเป็น เอช ดี หรือเปล่า ต้องตะแคงดูป่ะ เดี๋ยวลองดูนะของ A เราจะลองกันอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะลองแบ็กกลับไปทีนึงนะครับผมนะครับ เราจะมาลองดูอ่าลองเลื่อนไปดูด้านล่างนิดนึงนะครับ เป็นน้องแมวแล้วกันครับ แมวด้านซ้าย นำนะครับ หนึ่ง สอง สาม ด้านขวาเป็น ดีแทค ด้านซ้ายเป็น เอ ไอ เอส สามจี ใหม่ขึ้น สองพันหนึ่ง นะครับ เอามาก่อนนะครับผมอ๋อ แล้วก็โหลดไปได้เยอะเลยนะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ ตอนนี้เราก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่าอันนี้เป็นการทดสอบจริงนะ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับผม
S บวกเท่ากันด้วยนะ
ขอทดสอบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ